ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็เป็นการมาเปิดตู้โพเซตง part 2ต่อกันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะอัดแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันมาให้ แล้วก็รวบรวมมาให้ในคลิปนี้คลิปเดียว ก็หวังว่าทุกคนจะนั่งลุ้นนั่งอะไรไปด้วยกันละกันเนาะ สมมติว่าออกแล้วกี่ตัว จะได้เปิดตู้ 30 ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้ว 5 แดงหลินต้องได้มาอยู่แล้ว จะออกเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะ ก็ไปดูพร้อมกันเลยจ้า
อืม
มี 26 ใบ แล้วพี่ก็สามารถไปซื้อในบัญชาเทพสมุทรได้
บัญชาเทพสมุทรเหรอ
ใช่ ได้วันนี้อีก 12 ใบ แล้วก็ได้อีก 4 ใบบิวว่าพอดีกับการันตี 30 พอดี
บัญชาเทพสมุทรจำหนึ่งก่อนนะ
ไม่อยู่ในนั้นแหละ อยู่ในรายวันนั่นแหละ เอ้ย อยู่ในปลุกพลังวิญญาณใช่ใช่
今天
นั่นอะแพ็คตั๋วอะแพ็คของมันอะ แพ็คมัน เออใช่
อ๋อ
เนี่ย พี่ซื้อน่าจะได้เดี๋ยว12 กับ 4 น่าจะประมาณการันตี 30 ใบ 40 พอดี
เอานะ
อืม
ใช่นะอันนี้ตัว
เอาเลย พี่จะเปิด 10 หรือปิดเปิดเท่าไหร่สรุปแล้วอะพี่ว่าอะไร พี่จะเพิ่งเก็บ เอาเก็บมันต้องเก็บบังคับนี่หว่าโทษที
เอ่อมี40ตัว สัก40ได้ไหม
ไม่เอาแจ็คพอตหนึ่งอะ
อ๋อเอาแค่แจ็คพอตอ่านั้นก็เอาก็ได้ท้องคือหยุดอืม
ใช่ได้ทองแล้วหยุด คือถ้า10ใบแรกมาเลยก็โอเคแต่ถ้าแบบสมมติวิวเผื่อแจ็คพอต30ใบไง
อ่า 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 ก็จะอ่านแล้วบอกว่า
อัดแล้วนี่อัดอยู่
<coughs> เอาเหรอเหรอก็กดแล้วนะ
ใช่
แบบไม่ อ่า เอออะ
วิวว่า30 40 50ได้หรือเปล่าแม่งมาแบบเนี้ย
ไม่นะ
ไปไปไปสู้เขาสู้
เออ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นน่ามาเถอะไปเถอะยังไงเราก็ต้องเปิด320อยู่แล้ว
มา บิวแบบบิวเองไหม
เฮ้ยไม่มันมาดีแล้วพี่ปกติมันอย่างนี้แหละคือให้อาเยอะๆกับม่วงน้อยๆหรือม่วงเยอะๆอ่ะ
我想遨游四海，看风而行。
เอาว่า
มักจะออกลุงเว้ย
มันจริงเป็นจริงพี่ต้องปอบว่าบิวปอบพี่เฉยนะ
จริง เฮ้ยกูปลอบใจไอดีตัวเองอยู่
อืมปู้ ว่า
พี่ชื่อไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยมาแต่มันไม่ชื่อไม่ขึ้นอ่ะ
ไอเชี่ยทอง พี่รู้ว่าการันตีแน่ๆเลยว่ะ400แน่อะ
โอ้ ป่ะพอละบิวเปิดเองที่หลังอ่ะเก็บไว้
我永远是史莱克学院的一员。
ทุกคนคิดว่า ดวง7บวกกับ19คิดว่าจะออกภายใน20นี้ไหม 1ใบ 1ใบเหรียญไปซื้ออะไรดีโชคดีนะ โชคดีนะเนี่ย ที่มันรีวันพอดีอะ โอ้โห กราบเลย ซื้อก่อน โอเค เรียบร้อย 20ใบ สู้เขาสู นะ ไป ไม่หวังเท่ากับไม่ผิดหวัง แต่บอกตรงๆว่าเราหวัง นะ เราหวังอย่างมาก ชื่อไม่เด้งอ่ะ แล้วแม่งออกทอง เฮ้ย เอาจริงนะเว้ย ตัวละครมันเป็นตัวที่แบบ มันไม่ควรจะมา มันมายากมากเลยนะเว้ย ตู้พวกเนี้ย คือมีแต่ตัวละครที่ควรออกยากๆอ่ะ แบบ มาน้ำ หลงหลง หรือแบบจู่ชิง ออสการ์ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันไม่ควรปะ มันไม่ควรไหมอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะ ไม่แน่ใจ ดูวันข้างล่างกันแล้วกัน หลังจากเปิด 10 ใบในตอนไลฟ์ไปนะคะ 10 ใบแรกยังไม่มา วันนี้คิดว่าในงบน่าจะไม่ มันน่าจะไม่โหดร้ายกับเราจนเกินไปเนาะ น่าจะเต็มที่ก็ 30 ใบแหละ น่าจะออก <laughs> นะ โอเค วันนี้มีความรู้สึกว่าเขาจะมา มโนปะ มโน วันนี้มีความรู้สึกว่าเขาจะมา เออ วันนี้แหละ วันนี้แหละ น่าจะมา ซึ่งไม่น่าถึงการันตีหรอก หลินคิดว่านะ มีความรู้สึกแบบนั้น 10 ใบ 50 สุดท้าย เจอกันวันท้ายๆเลยแหละทุกคนนะ 3วันสุดท้ายสำหรับคุณพี่โพนะคะ ก็ถ้าหากว่าวันนี้เราเปิดออกนะ วันนี้มันต้องเปิดออก 400 อยู่แล้วแหละ แล้วถ้าหากว่ามันโชคดีในตั๋วฟรีที่ได้มาแต่ละ step ของดาวแดงอะถ้าโชคดีได้ตั๋วม่วงฟรีมาแล้วเปิดตู้ 30 ออก เราก็จะมีโอกาสอีก 3 วัน เอ้ย อีก 2 วัน เผื่อจะได้ตัวละครมาอีก หวังว่ามันจะช่วยเหลือเราสักนิดสักหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปซื้อใบม่วงไว้ก่อน
มี138อันนี้ก็คือซื้อทุกวันนะคะ ตามที่บอกไปเลย แล้วก็19บาท เท่านี้ โอเค
วันนี้มีลงเต่าหรือเปล่านะ เริ่มมองหาตั๋วแล้ว โอ้ยเหมือนเต่าจะไม่เกิดอ่ะ หรือว่ายังไม่เกิดตอนนี้หรือเปล่า เต่ามันเกิดวันไหนบ้างนะเนี่ย เต่าเกิดอังคารพฤหัสเสาร์ โอเค ได้ อ่ะ หุย45ใบ อ๋อ เรามีตรงนี้อีกโหตกใจหมดเลยครับ 50พอดีเป๊ะสุดยอดการคำนวณนี่ แล้วออกจากตู้นี้ไปคือ0ใบหรือเปล่า อ๋อ ยังมี19บาทกับอีก168ได้อีก2วัน เออ ใช่ใช่เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ยังมีตั๋วออกจากตู้นี้ไปเก็บไว้อีกหน่อย โอเคปะ จับ ใช่ ถูกต้องกดสิ คือทุกคนคิดว่าการันตีไหม ทุกคนคิดว่า400ออกปะหลิงคิดว่าน่าจะประมาณ380 390นะ ให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองว่ามันคงไม่400หรอก เนาะ มันคงไม่50 60ใบออกหรอกเนาะ เนาะ <laughs> ยังเรายังแบบมีความหวังจนวันสุดท้ายอะ ซึ่งมันก็เหมือนไม่เห็นความหวังเท่าไหร่เนาะ อันเนี้ยใบต่อไปเนี้ย390นะถ้า390นี้ไม่ออกอะ ก็คือ400เป๊ะ400เป๊ะว่ะ ชื่อไม่ขึ้น เอ้ย สุดยอดกันไปเลย ตู้แรก ตู้แรกตู้เดียว ที่แรงขนาดนี้ อ๋อแต่ชื่อมันไม่ขึ้นจริงๆว่ะ อ๋อนึกว่าแบบชื่อมันจะขึ้นก่อนนะเนี่ยสรุปก็คือชื่อไม่ขึ้นอยู่ดีแต่คุณโพมาแล้ว สุดยอด สุดยอดจริงๆมึงนี่ สุดๆไปเลยคุณโพ แรงไปไหนสกินตั้งต้นเขียวก็ไม่สวยอ๋อรู้แล้ว หลินรู้แล้วทำไมถึงไม่ได้มันมา รู้แล้ว100%สีเขียวมันกาลากินี สีเขียวมันกาลากินีกับหลินไง หลินไม่ถูกโฉลกกับสีเขียว จริง จริงๆว่าแล
我将是你最锋利的刀刃。
้วว่าทำไมมันแบบ เออเพิ่งมานั่งเห็นเพราะว่าไม่ชอบ skin ตั้งต้นมันสีเขียว โอ้อย่างนี้น้องเซียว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 ถือว่าเป็นเขียวที่สวยนะ น้องคงไม่โหดร้ายกับเราปะ อ่ะเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อนเปิดอัพดาวก่อน ร้อยแรก ไม่จริงๆนะน่าจะต้องอัพไปถึงสองแดงอะ สองแดงใช่เพราะว่า ตั๋วม่วงมันน่าจะได้พอดีมั้ง ขอไปดูก่อน
今天。
ได้กี่ใบ25ป่ะ25ใบ พี่โพมาก่อนเลย พี่โพอยู่ไหนอะ เอาวิญญาจารย์อันนี้ร่างจริงอ๋อ อ่ะพี่โพ พี่โพ ภายในรับมาสักเท่าไหร่เดีย
今天。
หนึ่งแดง25จะเป็น50โอเคงั้นเอา25เอาหนึ่งแดงหนึ่งแดงมา
我将是你最锋利的刀刃。
เอาสักหนึ่งแดง 50ใบถือว่าทองออกหนึ่งหรือว่าลุงออกหนึ่งมันจะได้แบบ เนาะ พอดีพอดี
今天。
มา50ใบ ปะ หวังว่าตู้30จะไม่โหดร้ายกับเราเนาะ ม่วงแรก ขอไม่หลุดเลทได้ไหมช่วยสักนิดขอช่วยเศษทองหลินหน่อย นะช่วยเศษทองหลินหน่อยขอร้องอยากมีเศษทองไปตู้หน้า โอ้โหทองหนึ่งหลุดเลทหนึ่ง เอ้ยแต่ถือว่าหลุดเลท20ใบแรกก็ไม่แย่นะ โอ้โหหลุดเลทรอบสอง22 40ใบเฮ้ยก็ถือว่ายังอยู่ดีถือว่ายังดูดีถือว่ายังดูดีขอ10สุดท้ายก่อนแล้วกัน10สุดท้ายก่อน คือพี่โพแม้ว่าตั้งต้น skin เขียวกาลกินีของคุณอะแต่ปลายทางเราคือสีขาวนะเว้ย เข้าใจปะ ฮะปลายทางของเรามันคือสีขาวเอารามของคุณนะคุณเข้าใจไหมไปรับเพิ่มก่อน
我将是你最锋利的刀刃。
อีก50
今天。
หวังว่า จะออกให้เราละกัน 3รอบมา ออกละ เลิกหลุด สวยยังไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ใช่ยังไม่นัวยังไม่นัว เฮ้ย สวยงามพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันอีกรอบ ได้ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายพอดีหรือไม่ 30% คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้อีกแน่ๆเลยอะแบบตู้30อะ นี่ไม่กะหลุดเลทเลยใช่ไหม คิดว่าเกมน่าจะใจดีกับเรานะ สำหรับตู้30นี้น่าจะใจดีกับเรา ไหม ก็ถ้าใบฟรีมันหมดก็คงจบวันนี้ อืม ครับ โอเค เหลืออีกร้อยเหลืออีก100ใบ ตรง step ที่ 3แดง50กับ4แดง50ขอไป3แดงก่อนแล้วกันนะ
我将是你最锋利的刀刃。
แล้วก็เช่นเดิมนะคะเพื่อการประหยัดเศษของเรา ขอล่าลงรายวันก่อน เมื่อวานนี้ลงไปแล้วนะ1 2 3วันนี้ลง4 5ก็จะได้เศษเพิ่มมาอีก แอบเสียดายนะถ้ามันมาตั้งแต่วันแรกๆอาจจะได้แบบรายวันตรงนี้ได้อีกประมาณแบบต่ำๆนี่30-50เศษได้เลยนะ อาจจะมากกว่า50เศษด้วยซ้ำถ้าดวงดีแต่ละวันอะ โอเค ก็อีกรอบหนึ่ง สองอัน ได้สองอัน อ๋อต้องขึ้น
想探寻，我将是你最锋利的刀。
สามแดง โอเคให้75ป่ะไปรับฟรีก่อน
想探寻。
เรียบน้อย ขออย่างเดียว ขออย่าหลุดเลท30ใบแล้ว เฮ้ย สวยจริง เฮ้ย พรุ่งนี้เหลืออีกวัน เฮียเดี๋ยวนะ ใช่ไหม เหลือพรุ่งนี้ปะ ยังเหลืออยู่ ยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
今天。
แล้วตั๋วม่วงมีอยู่40พร้อมกับอันนี้อีก50หวังว่าถ้า90เนี้ย ถ้า90นี้ไม่หลุดเลทนะ พรุ่งนี้ถ้ามันไม่หลุดเลท ก็จะได้อีก จะได้ประหยัดไปอีก
我将是你最锋利的刀刃。
100เศษ ใช่ เราจะประหยัดไปอีก100เศษแก ก็จะมีเหลืออยู่ตั้งต้นทุนประมาณแบบ ประมาณ เท่าไหร่อะ200-300ได้ปะ หุยเสียดายอะแล้วถ้าเต็มเดี๋ยวนะถ้าเต็มที่อะมันจะได้มาอีกตัวหนึ่งใช่ปะถ้าอีกตัวหนึ่งได้ก็คือจะสีแดง อีกตัวหนึ่งได้คือสีแดงแต่ตั๋ว30%ก็คือแทบจะหมดแล้วอะ หุยเหมือนมันขาดไปวันนึงอะ โอ้เสียดายอะก็คงยัดเศษต่อค่ะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันต่อจ้ะ สุดยอดค่ะทุกคนวันสุดท้ายก็มาถึงอีก8ชั่วโมงสิ้นสุด ทันพอดิบพอดีจากการกลับมาจากต่างจังหวัดด้วยนะ โอเค มาวันสุดท้ายสำหรับ ตั๋ว อีก50ยังไม่ได้กดแล้วก็ตรงนี้มีตั๋วตรงนี้อีก40ใบนะคะ ก็ ไม่รู้จะหลุดเลทไหมหรือไม่รู้ว่าอะไรไงรู้แต่ว่าแอบเสียดายนิดๆถ้าหากว่าน้องไม่หลุดเลทแล้วได้ตัวละครที่ดีเนาะ จริงๆอาจจะประหยัดได้อีกสักวันหนึ่งอะถ้าหากว่าแบบมันออกเร็วกว่านี้ ก็ลุ้นๆกันไป90ใบฟรีนี้ จะได้มาหรือไม่ เอาไงก็ได้90ใบฟรีอะขอสักตัวเดียวก็โอเคละตามที่ตั้งหมายวันนี้ มันไม่โหดร้ายกับเราเลยว่ะแม่งเอ้ยของจริง โหเราเสียดายตรงที่แบบวันอื่นๆจริงๆอะ โอ้ย แล้วตั๋วฟรีได้อีกอะ มันเอาไปเปิดตรงไหนอ๋อเราไปเปิดนี้ก็ได้ยังไงมันก็ไอเนี่ยเนาะ เออเสียดายว่ะ เสียดาย เสียดายแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อเราตั๋วม่วงไม่มีอ่ะ
我将是你最。
เออเสียดายจริงๆอ่ะ เศร้าอ่ะ สีแดง โอเค 2ตัว ต้องใช้เพิ่มอีก2ตัว ถ้าหากว่าหลินเอา ถ้าหากว่าสมมติหลินได้โพไซตรงเร็วกว่านี้อะ แล้วเราได้มาเปิด 30% ทุกวันอะ โอ้อีก60ใบหลินว่ายังไงพวกนี้ก็น่าจะออกตัวหนึ่งอะให้เลย 60อะน่าจะออก ออกแหละ ไม่รู้ออกอะไร
我将是你最锋利的刀刃。
เอ อ อะ เนี่ยแล้วเราต้องใช้อีก200เศษอะก็จะเหลือออกจากตู้นี้ไปประมาณ364ก็ไม่แย่อะไม่แย่
想探
นิดนึง ตอนแรกก็ต้องใช้จนถึง0ซะแล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองกัน 60ใบฟรีนะคะ 60ใบฟรี มันจะได้อะไรมาบ้าง เผื่อพี่โพใช้ตรงจะมาอีกสักรอบ หรือมา2ตัวไปเลย แบบใน60นี้ ไม่ได้หวังกระดูกเลยแม่ 60 น่าจะแจ็คพอต1อะ ขอโพใช้ตรงได้ปะ ขอพี่โพได้ไหม ไม่อยากได้กระดูกอะขอพี่โพแล้วกัน จะได้ประหยัดไปอีกตั้ง100โอ้ย เท่าไหร่แล้ววะ 30 หรือ 40เนี่ยแหละ อุ๊ย เท่าไหร่แล้วอะ4หรือ5ป่ะ ไม่กล้าออกเลยอะ ไม่กล้าออกเลยอะแต่คิดว่าน่าจะใช่ รอบสุดท้ายแล้ว นี่น่าจะต้องออกแล้ว ไม่ออกลุงทอง <laughs> นานหน้า
一下。
ครับผม โอ้โห มีอีก10ใบ ปะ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 อีก10แม่จับจบกันไป เมื่อกี้เปิดตู้ถูกปะ เปิดถูก เปิดถูก 10ใบสุดท้ายช่างมันจบจบกันไป เพราะยังไงก็ตัวม่วงไม่มีละ ครับผม ไปแยกย้าย ก็สรุปแล้วคือ จบกันด้วยตู้นี้ เท่านี้ละจ้า เราไปดูพี่โพกันดีกว่า
我将是你最锋利的刀刃。
นะ พี่โพเราจะ5แรงในวันนี้ โอ้โห เจ็บปวดว่ะ ประจำวันลงแล้วเนาะ เหมือนจะลงไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้โห
我将是你最锋利的刀刃。
ใช้เยอะมากเลยอ่ะ แต่ก็ต้องใช้อ่ะ อื้อหือ สุด สุดมากพี่โพ เจ็บปวดจัดๆ ครับผมเพื่อสกินของน้อน
我将。
是你最锋利的刀。
เฮ้ย เอาไปไหน อยู่นี่ ครับ เปิดใช้จ้า โอ้โห เท่สุดๆ โอเค ปิ่มอกปิ่มใจไหม ก็บอกเลยว่าปริ่มมาก เท่มาก เท่กว่าสีเขียวเยอะเลยอะเอาจริงดิว่าดิไม่ถูกใจกับสีเขียวจริงๆอะ <laughs> เป็นแบบไม่ถูกโฉลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออมาเลยมาการันตีป่าวะ อันนี้ก็คิดเองเท่านั้นนะ โอเค ก็ล่ำลาไปด้วยคุณปู่เลยแล้วกันนะคะ อย่างเท่เลยจ้า ขอบคุณนะคะทุกคนที่อดทนรอกันมาตั้งนาน แล้วก็ขอบคุณในวันนี้เหมือนกันที่ทุกคนอดทนรอกันมาจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็นั่งดูคลิปนี้ด้วยกันนะคะ หวังว่าจะชอบในการกดแต่ละวันแต่ละวันของหลินละกัน ในตัวละครหน้าก็เช่นเดียวกันค่ะ หลินคงจะเปิดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะ คงจะไม่เปิดถาโถมทีเดียว เพราะตอนนี้ตั๋วม่วงก็หมดต้องเริ่มเก็บใหม่นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ฝันดีล่วงหน้าจ้า เจอกันในไลฟ์ก็เสาร์หน้าเลยนะ บ๊ายบาย